สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างวันเกิด บันทึกวันเกิด บันทึกวันรำลึกวันอะไรวันรำลึกวันตายพี่ <laughs> วันครบรอบวันตายครบมันมีครบรอบวันเกิดมันต้องมีครบรอบวันตายด้วยดิแล้วก็จะมีแบบ นัดหมายประมาณว่านัดหมายแบบไหน นัดหมายประเภทแบบเราไปเข้าชมรมก็จะมีการประชุมการอบรมหรือการนัดหมายของชมรมทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถสร้างได้เราทุกเดือนยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไปสร้างในปฏิทินได้เราก็สร้างสิมันจะได้ <laughs> จำได้ไง อันนี้ไปสร้างยังไง เราก็อันนี้เราทำในระบบปฏิบัติการ Android 9 ปฏิทินที่อยู่ในนี้ แม้จะอัปเดตยังไงก็ตามมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ไปเหมือน Android 13 มันออกจากกัน เพราะฉะนั้นทำเป็นสองแบบมันจะได้ไม่งง จะได้รู้ว่าอันนี้ Android 9 นะ แต่ระหว่าง 10 11 12 ไม่ได้ทำเพราะไม่มี <laughs> ไม่มี ดูเทียบเคียงเอาละกันเอาพอใกล้เคียงนะพี่เอาเรามาดูทำอะไรได้บ้างเราก็ไปดูในปฏิทินสิเมื่อกดเข้าไปดูในปฏิทินเนี่ยนะพี่นะ เราอยากสร้างวันเกิดแนะนำให้คุณกดตรงนี้ นี่ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้เนี่ยนะพี่กดแล้วมันจะเป็นปีนี่ แล้วพี่เลือกเอาเลย พี่จะเอาอันไหน เพราะอะไร เพราะเมื่อเวลาเรา ถ้าเราไปกดสร้างจากตรงนี้ เรากดสร้างจากตรงนี้นะ แล้วเราไปเลือกเอาวันเกิดอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> เลือกวันเกิดตรงนี้แล้วเรามานั่งเลือกวันเนี่ยนะดูวันเกิดมันจะเลือกง่ายไหม เนี่ยมันต้องมาลูดเอาผมว่ามันอาจจะสะดวกพี่นะ ผมมีความรู้สึกว่า <laughs> ผมว่าง่ายกว่าทางนี้ดีกว่าเนี่ยกดจิ้มจุแล้วพี่ก็ไปเลย ถ้ามันอยู่ไกลจากเดือนที่พี่จะทำถ้าไม่อยู่ไกลก็แล้วไป แต่ถ้าพี่มันอยู่ไกลพี่ก็มาเลย อย่างพฤศจิกาหรือธันวาเงี้ยกดเลย ตึ้มเพิ่นธันวาเลย แล้วพี่ก็เลือกเอาวันเลยเอาสักวันกันละกันมา จึกแค่นั้นเอง แล้วคุณก็ไปกดเครื่องหมายบวกนี่กดเครื่องหมายบวกก็คือวันที่ 14 ธันวาเห็นไหม14 ธันวานะแล้วเราก็ไปเลือกให้เป็นวันเกิดวันเกิด หรือจะเป็นวันรำลึก อันนี้แล้วแต่เลยมันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ แบบเดียวกันยังไง ลองกดวันรำลึก นั่นก็จะเตือนเราล่วงหน้าก่อนล่วงหน้า 2 วันนะ แล้วก็ตอน9โมงเนี่ยแล้วก็วันเกิดก็จะเตือนเหมือนกัน ก็แบบเดียวกันเลยนะอันนี้ก็เลือกวันเกิดแล้วกัน เพื่อความเป็นสิริมงคล <laughs> เอาของใครมาเอา A แล้วกัน เอาง่ายๆเลยนะวันเกิด A เออนะใครก็ไม่รู้ อย่าบอกว่ามองเฮ้ยมองเองไม่รู้ แล้วเราก็ไปเลือกเอาก็ไม่มีอะไรมาก มันก็จะเตือนเราทุกปีนี่แหละ มันก็เตือนทุกปีวันที่ 14 ธันวา มันจะเตือนทุกปีพอเราตั้งเอาไว้วันเกิดปั๊บ มันเตือนทุกปีเลย โหมดการแจ้งเตือนเราก็มากดตรงนี้ มันให้มันเลือกเป็นแบบข้อความมีเสียงเลขเข้าสิ มันจะได้มีเสียง หรือไม่อยากมีเสียงแค่มันเด้งเตือนเวลาเราเปิดโทรศัพท์ก็พองั้นก็คุณก็ไปเลือกอาจารย์ที่แล้วก็แล้วกัน แล้วคุณก็จะมาสามารถป้อนโน้ตได้ โน้ตของคนคนนี้ เช่น A เอไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ก็ควรจะมีคำอธิบายว่าใคร บางทีเขียนชื่อเล่นไปไม่ชื่อเล่นไปบอกนานๆไปก็ใครฟะไม่รู้จัก อะไรเงี้ยหรือแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของวัน คุณก็สามารถ เลือกได้ว่าจะให้เตือนล่วงหน้าแค่ไหน ซึ่งโดยปกติในมาตรฐานของปฏิทินใน Android 9 เนี่ยมันเตือนล่วงหน้า 2 วัน เหตุผลก็คือ พอรู้ล่วงหน้า 2 วัน คุณจะได้มีโอกาสมีเวลาไปหาของขวัญ ไปหาของที่ระลึกหรืออะไรก็ได้ ที่คุณจะต้องเอาไปใช้ เช่น ถ้าต้องไปวันลำลงลำลึกคุณก็ต้องไปหาดอกไม้ บางทีมันไม่ได้มีขายหาซื้ออย่างที่เราถูกใจง่ายๆมันก็ต้องใช้เวลาสัก2วัน บางทีบอกโห2วันมันเร็วไป คุณก็กดสิมันจะไปยากอะไรล่ะกดลงไปนี่ เขาก็จะให้เลือกเอาแบบ3วันไหมหรือจะกำหนดเองหรือเอาก่อนหน้าเดือนสัปดาห์นึงเลยไม่ต้องเดือนเดือนก็เกินไปพี่เดือนนึงก็ลืมแล้วมัน บ่เยอะไป แล้วก็เวลาในการแจ้งเตือนก่อนล่วงหน้า1วันก็เวลาในการแจ้งเตือนก็คือ9โมงมันแจ้งเตือนตอน9โมงนะถึงวัน2วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะอันนี้คุณก็เปิดเอาไว้ก็แล้วกัน โอเค จากนั้นเสร็จสิ้นแล้วก็กดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแค่นั้นเองมันก็จะถูกบันทึกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ A ซึ่งคือใครไม่รู้ผมทำให้ดูเฉยๆ แล้วเราก็ลองทำแบบอื่นเอาแบบนัดหมายบ้างเอาแบบ เขาเรียกอะไรนัดหมายนัดหมายนัดหมายเราลองไป สักสิงหาแล้วกันสิงหากดจิ้มมั่วเลยนะสักวันหนึ่งแล้วพี่ก็เลือกเอาสักวันนะสมมุตินะแล้วพี่ก็กดบวกจึ๊ก นัดหมายเหรอมันก็จะมีอื่นๆใช่ไหมอื่นๆอันอื่นๆอื่นๆนัดหมายนะพี่นะเราก็จะมีแบบ ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรดีอ่ะ <laughs> สังสรรค์ วันๆไม่มีอะไรสังสรรค์อย่างเดียว เอามา สังสรรค์ การแจ้งเตือน เราอยากให้แจ้งเตือนบ่อยขนาดไหน มีนับถอยหลังวันถอยหลังด้วยเหรอโอ้โหจะอะไรขนาดนั้นเอาไปดูทำซ้ำก่อนเนี่ยลองดูทำซ้ำเอาซ้ำแค่ไหนมันจะบอกว่าอย่าซ้ำแต่เราบอกว่าโอ้โหไม่ได้เลยต้องซ้ำซ้ำทุกเดือนซ้ำทุกเดือนนี่เราก็เตือนทุกเดือนเลยเตือนมันทุกเดือนเลยวันที่23อะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องเลือกเดือนก็ได้ตอนที่ทำเพราะว่าถ้าเตือน <laughs> เอ๊ะมันจะเตือนไปจะถึงเดือนที่เดือนเดี๋ยวลองทำดูก็ได้เรากดสิงหาแล้วมันจะทำก่อนสิงหาไหมมันจะเตือนก่อนสิงหาไหม มันก็จะเตือน มันเตือนวันนี้หมายถึงว่าเตือนวันที่มันมีนัดเลยไม่ต้องเตือนล่วงหน้าอันนี้ก็แล้วแต่คุณอยากให้มันเตือนล่วงหน้าไหมเพราะไอตัวนี้มันเอาไว้แบบวันนั้นเลยเตือนวันนั้นไม่ต้องเตือนก่อนล่วงหน้าหรอกกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีให้เตือนล่วงหน้าได้นะ1วัน2วัน3วันเนี่ยนะ หรือ1สัปดาห์เลือกเอาหรือจะไปกำหนดการแจ้งเตือนเองมีไหมเนี่ยกำหนดการไม่มีเวลาการแจ้งเตือนไม่มีแต่เวลาการแจ้งเตือนไม่มีไว้กำหนดเองมีแค่นี้ให้เราเลือกเราก็เอาให้มันแค่นั้นนะพอละคุณก็ลองคุณจะป้อนโน้นป้อนโน้ตเป็นสังสรรค์อะไรเขียนด้วยนะไม่เขียนเดี๋ยวงงเขาบอกก่อน เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไหนลองดูซิมันจะกลับไปไหม เราลองกดเสร็จสิ้นกดไปที่ปฏิทินกลับไปที่เดิม แล้วกลับไปที่เมษาพี่เรากลับไปเมษานะไหนดูซิวันที่23มีไหม ไม่มีไม่มีไม่มีนัดหมายวันที่23ถ้าเรากดแบบเมื่อกี้นี้ก็คือมันก็จะเป็น23สิงหาเป็นต้นไปโอเคไหมไหนลองดูซิไม่เอา <laughs> เดี๋ยวก่อน สิงหาเป็นต้นไปลองมากดกันยาเราก็จะเห็นว่ามันขึ้นคำว่าสังสรรค์เห็นไหมนะลองใหม่ลองใหม่แล้วเราลองไปกดก่อนหน้าเมื่อกี้บันทึกสิงหา <laughs> กันยากรกฎากรกฎาไม่มี โอเคคุณกดเริ่มต้นตั้งแต่ตรงไหนมันไปตั้งแต่ตรงนั้นโอเคไหมโอ้มันก็ละเอียดอยู่นะก็เกินนะก็เราไปกดบันทึกวันสิงหาตั้งแต่นั้นทุกๆเดือนนี่หว่า อันนี้ก็เป็นการสร้าง นัดหมาย สร้างวันเกิด สร้าง วันรำลึกวันรำลึกไปทำเองก็ได้ไม่ต้องมันก็เหมือนวันเกิดนั่นแหละเพียงแต่มันตรงกันข้ามกันเป็นวันตายเท่านั้นเอง ก็ให้มันเตือนเราทุกปีข้อดีก็คือ เราก็จะได้รู้ทุกปีก่อนจะถึงวันไงว่าวันนี้วันเกิดคนนี้นะประมาณว่าบันทึกวันเกิดลูกวันเกิดเมียวันเกิดแม่วันเกิดพ่อวันเกิดพี่วันเกิดน้องวันเกิดใครที่เราคิดว่ามันสำคัญแล้วเราต้องไป Happy Birthday to you ให้เขาอย่างเงี้ยนะพี่ก็ทำเอาไว้คุณจะได้ มีเวลาหาของขวัญไงเพราะคุณจะได้จำเขาได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าเดี๋ยวเขาจะงอนไงว่าโอ๊ยวันเกิดจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแหมพี่วันๆบางทีก็ทำแต่งานใครจะมานั่งจำมันเกิดมันก็ลืมมันกันบางที เพราะฉะนั้นก็ควรจะใช้ปฏิทินให้เป็นประโยชน์ ปฏิทินมันมีประโยชน์ตรงนี้นี่แหละว่าคุณก็เอามาทำเอาไว้สิงั้นมันก็จะเตือนก่อนล่วงหน้า2 วันบางทีแล้วก็ทำเป็นลืมเซอร์ไพรส์มีของขวัญปิ้งนอง Happy birthday to you อะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำเหมือนลืมแต่ไม่ลืมเพราะว่ามีปฏิทินของ Google ช่วยเราเตือนแล้วไง เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ